Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Sword Art Online Fractured Daydream นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับผจญภัยนะครับมุมมองคนที่ 3 นะครับคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Genshin Impact บวกกับเจ้าตัวเกม Pirate One Piece Pirate Warrior นะท่านผู้ชมนะซึ่งเจ้าตัวเกมนี้นะครับมีภาษาไทยด้วยนะใครอยากซื้อไปซื้อมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปไปซื้อตามกันได้นะครับมีภาษาไทยนะเกมนี้เป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะข้อดีของเจ้าตัวแผ่นเกมนี้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ซื้อตลับนะหนึ่งเลยสำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะสองสำหรับใครที่แบบว่าเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บไม่ต้องเปลืองพื้นที่การจะเก็บข้อมูลเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยเสียบปุ๊บเล่นได้เลยนะครับยกเว้นอัปเดต patch กับในส่วนของเล่นออนไลน์นะท่านผู้ชมอย่างที่3นะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบเล่นจบแล้วหรือว่าเบื่อง่ายต้องการขายแผ่นนะครับก็ นำไปขายต่อทุนแผ่นใหม่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะให้เพื่อนยืมก็ได้นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเกมนี้เราได้ประมาณ30 เฟรมนะครับจากของ Bandai Namco ในการ optimize มาถือว่าเกมค่อนข้างโอเคเลยนะท่านผู้ชมนะที่ผมลองเล่นดูแล้วสนุกอยู่ใช้ได้เลยนะครับ นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดเล็กสุดแล้วจุดเด่นของเขาคือการพกพานะครับเพราะว่ามิติโดยรวมของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max แค่นิดหน่อยนะพกพาไปเล่นนอกบ้านได้ง่ายแบตเตอรี่อึดนะ 3,500 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดนะครับ 4-6 ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะครับด้านบนนะครับจะมีช่องชาร์จ ไม่ใช่ช่องชาร์จไอช่องไมโครไม่ใช่ช่อง AUX 3.5 ใส่หูฟังได้นะครับช่องใส่เก็บการ์ดอยู่นี้แล้วก็ช่องใส่ไมโคร USB นะครับตัวนี้จะมี ROM ให้ในตัว 32 กิกนะสามารถใส่ไมโคร SD การ์ดเพื่อเพิ่มพื้นที่การจะเก็บข้อมูลได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะครับเนาะขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ LCD IPS 60 Hz นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-4,000 บาทนะสำหรับมือ2นะครับมือ 1 อยู่ที่ราคาประมาณ5,990 ถึง 6,990 บาทนะครับช่องชาร์จเป็น Type C 3 Type C 2.0 ไม่สามารถต่อออกจอได้นะครับไปซื้อมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับอย่างแรกเราก็จะแกะแผ่นออกมาก่อนเนาะ นี่คือหน้าตาแผ่นเขานะครับ Very nice นี่ อันนี้คือหน้าตาแผ่นเขานะครับคนดู นี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ผมจะใส่แผ่นลงไปนะครับ <coughs> ใส่ตลับลงไปเลยนะจ๊ะปั๊บ นี่เรากดเล่น Very good เอาละ อันนี้รอก่อนนะครับคนดูนี่มาแล้วนะครับ โอเค ไปครับคนดู let's go มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ นี่กำลังเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เลยนะคนดู ชิวๆชิวๆเรื่อยๆเรื่อยๆ <coughs> เอาละ มาแล้วครับนี่ นะครับมันก็จะมีอันนี้เป็นในส่วนของหน้าตาล็อบบี้นะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม สามารถดู character ตัวอะไรพวกนี้ได้นะครับไอ item ต่างๆนะครับนี่ หน้าตาล็อบบี้เขาจะเป็นประมาณนี้นะ เราจะมาเล่นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะเราเลือกโหมดได้นะครับเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมเลือกได้ผมจะเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะ โอเค มันจะมี quest หลักกับ quest รองนะ ผมจะมาเล่นในส่วนของทุ่งหญ้าสนธยานะครับลินโอเคไป อย่างที่บอกนะ Bandai Namco เขาค่อนข้างที่จะ optimize มาดีนะพูดเลย optimize มาดีจัดเลยนะ ตัวเกมนี่ใช้ได้นะครับ มาแล้วเว้ย เดินเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววถึงตัวเมืองสักทีนะ เมืองก็กินอยู่ไหนเนี่ยว่าแต่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฟูกาจิโร่
一緒に
เราออกล่าด้วยกันแท้ๆเลยหายไปไหนแล้วเนี่ยไม่สิต้องสงบจิตสงบใจไว้ก่อน
もしだって
โอเคสภาพภูมิอากาศแถวนี้ไม่ค่อยคุ้นตาเลยแฮะว่าแต่เราถูกบังคับส่งตัวมาที่นี่
もしそう
ถ้าเป็นอย่างนั้น อีเวนต์ฉุกเฉินแต่ถึงอย่างนั้นก็เราก็มาปล่อยไปที่ที่ไม่รู้จักแบบนี้ก็ไม่สบายใจเลยแฮะ แหม ฟูกะคุณพี่โต้คุณเอ็มไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอ หนวกหูเว้ย เรียบร้อย
前向き的。
โอเค เราน่าจะได้เล่นน้องตัวนี้นะ เอลรินไป นี่กด X นะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดใช่นะครับเพื่อที่จะใส่ของแล้วกดบวกนะครับในการที่จะลงเม็ดเลยนะ Very good boy มา โอเค กด ZR ZL ZR น่าจะเป็นยิงนะ ZL เป็นลิง ZR ZL เป็นลิง โอเคกด X ค้างเป็นสลับปืนเป็นพกคู่ กด X ค้างอีกอันนึงเป็นปืน P90 คนดู Y เป็น reload โอเค A เป็น dash นะ B เป็นกระโดด โอ้โหยิงโคตรโหดคนดูเอาดิ ว้าวกด R แล้วกดใช้ skill ซะหน่อยนี่ R B X Y นี่เลยครับสวย โหดจัดโหดจัดเลยน้อง โอ้ อัปเกรดเป้าหมายแล้วอัปเดตเป้าหมายแล้วไป
集まってきそう。
ลงไปครับ
どこか戦いやすい場所ない
เฮ้ย
見つけた。
โอเคมีพวกนี้อยู่ข้างหน้าอยู่ ยิงเลย
リロードしなきゃ。
สวย โอ้โหปืนP90แม่งแหลมจัดเลยนะผมบอกเลย เอาเรื่อง สวยครับไป
敵発見。
อุ๊ยมีของอยู่นี่ โอ้ น้องนี่บินโคตรเท่คนดู reload กระสุนก่อนกด R เปิดของมาครับกล่องมา นี่อะไรอ่ะโอเครับของมาก่อนมันให้ไปจุดนี้นะครับผมต้องไปจุดนี้ ที่จริงเราได้เล่นคิริโตะนะแต่ว่านี่มันเหมือนเป็น quest 5ที่ผมมาเล่นแล้วนะครับ มันเลยไม่มีอะไรหรอก น่าจะมาให้แบบเล่นรู้จักตัวละครตัวอื่นบ้างนะครับ
リロードするよ。
ยิง ลูดลูดสวย นี่ เป้าหมายอัปเดตแล้วโอเคเฮ้ยจุดนี้มีของคนดู จุดนี้มีของจุดนี้มีของ ไหนอะ ต้องยิงตรงไหนอะเพื่อปลดล็อกนี่ไง
リロードするよ。
นี่เอาสิสวย จั่ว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  very good ยกคาสตานี้นะ ยิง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 
グレネード行くよ。
นี่โยนระเบิดครับโอ้โหโคตรเท่คนดู skill
リロードするよ。
กด X นะครับคนดูเป็นแบบการฟันปกติ ฟันระยะใกล้ เปลี่ยน
リロードするよ。リロードしなきゃ。
มาดิ นี่ลูดลูดให้หมด ลูดให้หมดสวย จุดนู้นครับ นี่ทำไมเรามาถึงมาเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้อาจจะต้องขึ้นไปข้างบนตรงนู้นก่อนนะครับสำรวจ
リロードするよ。
ไปฟิวฟิวอุ๊ยมีกล่องอยู่ตรงนี้
私が全部片付けてやる。
กด R กับ B เป็นฮิลนะท่านผู้ชมนะ โอเคอะไรอ่ะ
装備してみよっと。
อุ้ยมีกล่องอยู่นู้นอีก
これはどうすればいいのかな。
ภารกิจสำเร็จรับภารกิจอันนี้มันคือภารกิจอะไรนี่ อ๋อทำลายเป้าหมาย โอเค ไหนวะ
リロードしなきゃ。
เอา ภารกิจล้มเหลวโอ้โห ลองใหม่ดิลองใหม่
これはどうすればいいのかな。
โอเค สวยครับ นี่
リロードしなきゃ。
สวยตรงไหนอีก โอ้ยเกือบทำทันนะคนดู เอาเป็นปืนพกนี่ถึงไหม
これはどうすればいいのかな。
โอเค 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 นี่เรียบร้อยโหถ้าเป็นปืนพกยิงได้ง่ายอยู่ ภารกิจรายวันเสร็จแล้วเอาไหนของว่าใจฮิก มันเป็นภารกิจระหว่างแมปไปเฉยนะคุณดูนี่ เอาขึ้นไม่ได้ตรงนี้ ฟับฟับบิงไปก่อน อ้าว โยนระเบิดเบิ่มเบิ่ม <laughs> สวย
リロードするよ。
นี่แน่ นี่ เรียบร้อย
リロードしなきゃ。
ล่ำก่อนเลยครับ
リロードするよ。
โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งนี่แน่ยิงสไลด์ยิงสไลด์ในด้านบนมันมีบอสนะที่จริงผมควรไปจัดการบอสสักหน่อยนะเนาะคนดูแต่ผมจะมาทำ quest นะ ผมจะไม่เวะอะไรมากนะ <laughs> แต่มันจะเสียเวลานะจ๊ะ ไปฟู ฟู โอเค ลงกลางวงล้อมครับสวยเปิดอติครับทีนี้ นี่ สวย ยิงโดนไข่ นี่นี่นี่ skill แม่งโคตรเจ๋งอะคนดูน้อง <laughs> ไหนอีกตัวหนึ่ง นี่โยนระเบิด เรียบร้อยโอ้ยเก็บไปแล้วครับ นี่ cutscene อย่างเท่คนดู กูจะรู้เลย Congratulations เปิดกล่องดิ
ちょっと使ってみようかな。
โอเค กำลังจะกลับนะครับกลับจุด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Sword Art Online Fractured Daydream นะท่านผู้ชมนะไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้านได้30เฟรมนะลิงก์ซื้อเครื่องก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า